อาจารย์ถ้าขยายจากวงเสวนาเมื่อวันเสาร์ตกลงในมุมมองอาจารย์ เท่าที่ฟังดูแล้วกกต.สามารถประกาศก่อนแล้วตามสอยทีหลังได้ไหมครับเพื่อไม่ให้ล่าช้านะครับ
อ๋อตามข้อกฎหมายเนี่ยกกต.สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อประกาศผลไป แล้วกกต.มาพบว่า ผู้ที่ประกาศไปแล้วเป็นสวท่านใด
ครับ
นะครับมีการกระทำผิดกฎหมาย เอ่อเรื่องของเรื่องของการได้มาซึ่งสวหรือพรปการได้มาซึ่งสวเนี่ยก็สามารถส่งคำร้องไปศาลฎีกานะครับเพิกถอนสิทธิ์นะครับ ได้ตลอดครับแล้วก็คนที่เป็นระดับสำรองก็จะเลื่อนขึ้นมา คือจริงๆเนี่
ครับ
ค่ะ
ยเรามันไม่มีการไป เลือกตั้งซ่อมนะครับเหมือนกับสสเขตสสเขตเนี่ยนะฮะถ้าโดนสอยที่หลังเนี่ย ก็ต้องไปเลือกตั้งซ่อมในเขตนั้น
ครับ
แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถกลับไปเลือกระดับอำเภอจังหวัดประเทศใหม่ได้ นะครับพรปเนี่ยเขาเลยให้มี ไอ้สวสำรองไว้ห้าอาชีพละห้าคนไง
ครับ
โดนสอยก็เลื่อนขึ้นมาครับ
อืม
ค่ะ
ก็คือทำทีหลังได้แต่นี่คำถามคือแล้วตอนประกาศเนี่ย ประกาศไปเลย นะครับแล้วไปสอยทีหลัง เอ่อเนี่ยก็มีคนเสนอแบบนี้ ใช่ไหมครับและผมเชื่อในที่ประชุมบรรยากาศก็แบบเนี้ยแต่ว่าพรปมาตราสี่สิบสองเนี่ย การได้พึ่งสวที่บอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปห้าวันนะครับหลังจากการเลือกระดับประเทศเสร็จสิ้นเนี่ย
ครับ
ถ้ากกต.เห็นว่าการเลือกเป็นไปโดยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรม ก็ให้ประกาศผลรับรองให้เป็นสว ก็แปลว่าต้องถูกต้องสุจริตเที่ยงธรรมนะครับแล้วก็ประกาศใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าหากมันมีคำร้องมาก นะครับมีข้อสงสัยกันมากว่ามีการฮั้วกันแบบที่เรียกว่าให้ผลประโยชน์ตอบแทนเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แล้วกกต.บอกว่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างถูกต้องที่ทำสุจริต ไปสอยทีหลังอย่างเดียวกกต.ถูกครหาได้นะครับ
อืมครับ
คือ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 หมายถึงว่าถ้าเกิดไม่ดำเนินการอะไรเลย
ค่ะ
เนี่ยผมคิดว่าก็กกต.เองก็ลำบาก
ครับ
นะครับแม้ว่ากรอบเวลาจะไม่มีคือกรอบเวลามีเพียงแค่ว่าห้ามประกาศก่อนห้าวัน
อืม
แต่ไอ้ขั้นสูงเนี่ยไปถึงเมื่อไหร่ไม่มีไม่เหมือนสสนะครับ อย่างการเลือกตั้งสสเนี่ย คือหกสิบวัน
ครับ
ค่ะ
ไม่เกินกกต.ต้องประกาศรับรองนะฮะส่วนสวเนี่ย ไม่มีการประกาศ ไม่มีขอบกรอบเวลา นะครับไม่เหมือนสสอย่างสสแต่ก่อนก็แค่สามสิบวันแล้วต่อมากกต.เพิ่มเป็นหกสิบ แต่กกสวมันไม่มีกรอบเวลาเลย
ครับ
ทีนี้ผมเข้าใจว่า
อืม
มันจะออกมาแบบนี้ครับคุณปวีณาคุณอุรชัยฮะ
ค่ะ
ครับ
คือเขาก็ต้อง ใครที่หลักฐานเพียงพอว่าทำผิดกฎหมาย ซึ่งก็มีเรื่องสองอย่างนะครับหนึ่ง คือมีการรับประโยชน์หรือให้ประโยชน์ ในการมาสมัครแล้วในการเลือกแล้วก็ในการได้เป็นเนี่ย ถ้ามีหลักฐานเนี่ยนะครับก็เรียกว่า ก็จะประกาศรับรองไม่ได้ เพราะไม่ถูกต้องไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม
ค่ะ
นะครับ ทีนี้อัน อันต่อให้ตัวเองไม่ทำนะ แต่ถ้าหากว่าคนที่เลือก ท่านมาเป็นเนี่ย ตัวชนะหนึ่งในสิบหรือสำรองหนึ่งในสิบห้านี่นะฮะ อันดับสิบเอ็ดถึงสิบห้าเนี่ยแต่ปรากฏว่าคนนั้นเนี่ยเขามาจากการที่เรียกว่ารับประโยชน์ นะไม่ว่าตัวเองจะเป็นคนจ่ายให้หรือเปล่า
ครับ
นะครับคนนั้นก็ต้องหักคะแนนกันออกไปนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เลื่อนจัดอันดับกันใหม่เท่ากับคนนี้ไม่มีตัดออกไป
อืม
อ่ะทีนี้
ค่ะ
ไออันที่สองก็คือว่าแม้ว่าจะไม่มีการให้ประโยชน์อันคนคำนวณได้เป็นตัวเงินนะครับ
ครับ
แต่ถ้าหากว่า ได้เป็นเนี่ยเพราะว่ามีกรรมการบริหารพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดสสพรรคการเมืองใด กรรมการเอ่อเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทั้งระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นใด นะครับมาช่วยให้ได้รับเลือกเป็นสวเนี่ย ก็ผิดอีก คือหมายถึงว่าต่อให้ไม่มี เงินมาเกี่ยวข้องแต่ถ้าหากว่าได้รับการช่วยมานะครับจากพรรคการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระดับชาติท้องถิ่นเนี่ยก็ก็ผิดกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
ก็มีสองเรื่องนะครับ ไว้ง่ายคือเอ่อถ้าหากว่าไม่เป็นเรื่องของการให้ประโยชน์ นะครับหรือคนมาช่วยไม่ใช่พรรคการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองเนี่ยก็ไม่ผิดนะเพราะว่าระบบ
อืม
อืม
มันเนี่ย มันให้ ต้องเลือกกันเองแล้วก็เลือกไขว้ไง ไอ้การไปขอคะแนนกันขอความช่วยเหลือกันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเพราะระบบเป็นแบบนั้น แต่ถ้าหากว่าการช่วยนั้นเนี่ยมีเงินมาเกี่ยวข้องผลประโยชน์คำนวณได้เป็นเงินมาเกี่ยวข้องก็ผิดหรือไม่มีเงินมาเกี่ยวข้องแต่คนมาช่วยเนี่ยเป็นพรรคการเมือง นะครับหรือเป็นผู้บริหารการเมือง
ค่ะ
นะครับไม่ว่าเป็นระดับชาติท้องถิ่นก็ผิด
ครับ
นะครับอาจจะผิดอันหนึ่งอันใดหรือผิดทั้งคู่ก็แล้วแต่ส่วนอีกข้อหนึ่งคือคุณสมบัติครับ คุณปวีณาคุณดุชัย
ค่ะ
คุณสมบัติไม่ตรงอ่ะ แต่ทีนี้อันนี้ผิดยากหน่อยคำร้องเยอะสุดแต่ว่าก็ยากหน่อยเพราะว่า ไอ้กฎหมายก็ดีระเบียบกกตก็ดีเขียนไว้หลวมมา
อืม
ครับ
กรองตัวเองก็ได้แบบนี้นะครับแล้วก็ปกติอาชีพมันต้องเลี้ยงชีพถูกไหมครับ
ค่ะ
เราอาจจะมีอาชีพได้มากกว่าหนึ่งอาชีพ นะครับดังนั้นการมาสมัครเนี่ยมันก็ต้องเป็นอาชีพที่เลี้ยงชีพ
ครับ
แต่หลายท่านนะครับไม่ได้สมัครในเรื่องที่เป็นอาชีพที่มาเลี้ยงชีพไง
อืม
อืม
แค่มีความเกี่ยวข้อง นะครับในในอาชีพนั้น ในทางหนึ่งทางใด นะครับไม่ถึงขนาดเป็นอาชีพก็นับเป็นอาชีพได้
ครับ
ค่ะ
คือเนื่องจากว่ามันหลวมอะหลวมมากจนกระทั่งว่าไอ้คนนี้อาจจะเล่นงานกันยากหน่อยถ้าไม่ผิดจะแจ้งดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นสองเรื่องหลักที่ผมพูดตอนแรกครับคือมีการรับเงินหรือให้เงินหรือประโยชน์ที่คำนวณได้เป็นเงินไหม
ค่ะ อืม
หรือสองในการได้เป็นเนี่ยมีพรรคการเมืองมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าสองอย่างเนี่ยถ้ามีหลักฐานขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขาไม่ไม่ประกาศได้ครับไม่รับรองแล้วก็เลื่อนจากอันดับใหม่ไงเท่ากับคนนั้นไม่มี
ค่ะ
ทีนี้
อย่างมุม
ผมคิดว่าในในกกตเขาคุยกันอยู่ตรงเนี้ยใน
ค่ะ
ครับ
เจ็ดท่านน่ะเอากันดีเรา เอ่อประกาศแล้วไปสอยทีหลังดีไหมก็จะมีคนบอกเฮ้ยหลักฐานมันมีนะต้อง
ค่ะ อืม
ต้องต้องสอยก่อนบ้างอย่างเงี้ยและตอนนี้คือรอหลักฐานครับ
อืม
อืม แล้วหลักฐานในมุมมองอะค่ะ ตอนนี้มันมองต่างกันมากเลยนะคะ อาจารย์ ถ้าตามข้อกฎหมายอาจารย์บอกว่ามันเป็นสิ่งบ่งชี้ที่เชื่อได้ว่ามีการรับประโยชน์ให้ประโยชน์ มีนักการเมืองเข้าไปสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ในมุมมองของสวสมชายเนี่ยมองว่าตอนนี้หลักฐานมันชัดเจน ทั้งการมีโพย ทั้งมีกลุ่มการเมืองที่สนับสนุนให้รถให้ที่พักโรงแรมให้ไปรวมกลุ่มกัน แต่มุมมองของกกตบอกว่ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่ามีการให้ประโยชน์กันจริงๆแบบนี้ค่ะ ถ้าตามข้อกฎหมายตกลงแล้วกฎหมาย ถ้าหลักฐานที่เปิดเผยมาตอนนี้มุมมองของอาจารย์มองว่าชัดหรือไม่ชัดอะคะ
ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ หลักฐานจริงๆเราไม่รู้
อืม
นะครับมันแค่ที่เป็นข่าว
ค่ะ
หลักฐานที่เขาไปแสดงให้ดูกันในที่ประชุมเมื่อวานเนี่ย นะครับมันขนาดไหนเราก็ไม่เห็น
อืม
แล้วเขาบอกว่าต้องรอหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ย เอ่อมันก็แปลว่าเขาอยากให้มันนั่นแน่หนาแน่นกว่านี้ คือคือผมเรียนว่างี้ครับ
ค่ะ
กกตเนี่ยนะครับจะประกาศทุกคน ทั้งๆที่มีหลักฐานเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ว่าจะต้องถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรม ผมเสนอแบบนี้ครับ ไม่ยากเลย คือใครที่มีหลักฐานชัด ก็ตัดชื่อออกไปเลย
ค่ะ
อืม
แล้วเลื่อนลำดับคะแนนถัดไปขึ้นมา ส่วนใครที่ยังไม่ชัดต้องไปสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมไปสอยทีหลัง
ครับ
กกตจะบอกว่าหลักฐานไม่มีและประกาศเนี่ยกกตก็ไม่ถูกนะครับในแง่นี้เนี่ยสวสมชายก็จะมีส่วนถูกอยู่บ้าง
ครับ
มีส่วนถูกอยู่นะครับ แต่ทีนี้ประเด็นของเรื่องคือหลักฐานมันมีขนาดไหนกกตบอกหลักฐานไม่ชัด ประกาศไปไม่ทำอะไรต่อเนี่ยก็ไม่ถูก เพราะมันไม่ถูกต้องไม่ถูกไม่เที่ยงธรรม
อืม
นะครับถ้ามีความ มันเชื่อได้แล้วว่าเกิดขึ้นจริงมีโพยมีการไปเข้าโรงแรมกัน กกตก็ต้องดำเนินการต่อนะครับไปสืบสวนสอบสวนเอาหลักฐานมา
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหากว่ามันต้องใช้เวลานาน หรือมันยังไม่ชัดเจนเพียงพอ ก็ไปสอยที่หลังแต่ใครที่เรียกว่าสามารถหาหลักฐานเพิ่มได้ภายในหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็ดำเนินการ
ครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีเรื่องอีกข้อหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวครับ คือสวเมื่อวานเนี่ยท่านก็มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาไง
ค่ะ
มาดำเนินการติดตามหรือมาประเมินผลในเรื่องนี้ นะครับทีนี้สวท่านเนี่ยในชุดปัจจุบันไม่ใช่ชุดเก่านะครับท่านเนี่ยเป็นชุดปัจจุบันท่านยังไม่เก่าเพราะท่านยังอยู่ตำแหน่ง เพราะรัฐธรรมนูญเขียนว่าสวที่หมดวาระให้อยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีสวชุดใหม่เข้ามา
ครับ
ทีนี้สวชุดใหม่ถ้ากกตเข้าไปประกาศรับรองสองร้อยคน นะครับชุดใหม่ก็ไม่มี ประกาศไม่ครบก็ไม่ไม่เกิดสวชุดใหม่นะครับ คือสวชุดเก่าเนี่ยถ้าตราบแต่ที่กกตไม่ประกาศชุดใหม่สองร้อยคนชุดปัจจุบันเขาก็อยู่ไปเรื่อยๆ
ครับ
โดยไม่ใช่แค่รักษาการนะครับ เพราะรัฐธรรมนูญใช้คำว่าให้อยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อถ้ามันมีเรื่องถึงขนาดที่เรียกว่ากรรมาธิการเขาบอกว่าอย่างเงี้ยไม่ได้ละ มีความไม่ถูกต้องตามกฎหมายมีหัวมีประโยชน์เยอะแยะมาเกี่ยวข้อง ดังนั้นต้องล่มเลือกใหม่ สมมติสมมติ
ครับ
ในแบบนี้กกตหมายถึงว่าโทษทีครับกลทกรรมาธิการชุดเนี้ย ก็จะกลายเป็นว่าเท่ากับมีผลเป็นการยืดอายุของสวชุดปัจจุบันให้อยู่ต่อ ถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าคงไม่ขนาดนั้นเพราะว่าก็ถูกจับตามองอยู่ว่าท่านกำลังทำในเรื่องซึ่งเป็นการต่ออายุตัวท่านเองหรือเปล่าใช่ไหมสังคมก็จับตาดูอยู่ตรงนี้
ครับ
ผมเชื่อว่าคงจะเป็นอย่างที่เป็นข่าวออกมาแหละ คือถ้ามีหลักฐานตรงไหนยังไง นะครับท่านก็คงเหมือนกับ กระตุ้น
ครับ
กระตุ้นว่าต้องดำเนินการบางอย่างนะครับแต่ผมเรียนอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่มีกรอบเวลา ว่าต้องไกลสุดกี่วันและนี่คือข้อที่น่าเป็นห่วงนะครับความจริงดีสุดเลยนะครับคือเมื่อครบห้าวันตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมเนี่ยครบห้าวันผ่านไปเนี่ย
ครับ
นะครับ กกตท่านควรจะประกาศออกมาว่าตอนนี้ยังประกาศรับรองผลไม่ได้ เพราะมีข้อร้องเรียนนะครับมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ามันน่าจะมีการกระทำที่ ไม่ถูกต้องไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริตเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ตอนนี้คนก็สงสัยกันหมดทำไมกกตจะไม่สงสัยใช่ไหมครับ
อืม
จะบอกแค่ว่ามีหลักฐานนั้นไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ครั้นจะบอกว่า ขอทำให้ ชัดเจนทุกคนจนสิ้นข้อสงสัยค่อยประกาศในแบบนี้คงจะ ยาวนานเป็น หลายเดือนจนข้ามปีได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยว
ครับ
ก็จะมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหมดวาระมีองค์กรอิสระหมดวาระแล้วคนเลือกก็จะเป็นกกตชุดปัจจุบันอยู่ไงชุดคสชอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อาจารย์ครับ
สิ่งที่ควรจะเกิดคือต้องให้เร็วที่สุดแล้วกกตควรจะประกาศกรอบเวลาออกมาครับ
ครับ
ว่า จะดำเนินการเนี่ยภายในกี่วันที่ยี่สิบวันสามสิบวันก็ประกาศควรประกาศชัดเจนทำไมรู้ไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่สื่อมวลชนและประชาชนจะได้ทราบ แต่กกแต่สวชุดปัจจุบันเขาจะได้ทราบด้วย
ครับ
ว่าอะไรที่เขาควรจะทำหรือไม่ควรทำเพราะถ้าเวลาเหลือแค่นั้นพอไม่พอไม่บอกก่อนเวลาออกมาเนี่ย ว่าจะประกาศภายในเมื่อไหร่เนี่ยรับรองผลเนี่ยมันก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่ไง
ครับ
เห็นไหมครับสวก็เลยคิดว่าเวลาเขามีก็เลยตั้งกรรมาธิการขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ อาจารย์ครับเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงความเป็นไปได้ที่จะต้องเลือกใหม่ให้การเลือกที่ผ่านมาก็ล้มพับไปเลยเมื่อวานนี้ก็มีสวบางคนนะครับที่พูดถึง
ไม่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 หรอกครับไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับ
ครับ
คือถ้าสวท่านใดพูดแบบนี้ท่านต้องเข้าใจว่านี่จะเท่ากับเป็นการต่อ เวลาของท่านนะ
ครับ
ผลเป็นอย่างนั้นเมื่อท่านตั้งใจหรือไม่เพราะถ้าหากบอกว่าล่มไปเลือกใหม่เพราะว่าพรปมีปัญหาก็ต้องไปแก้พรป พอต้องแก้พรปทีนี้ก็ยาวแล้วครับยาวกันข้ามปีเลย
ครับ อืม
ผมเรียนว่าแบบนี้ครับกกตยังไงก็ต้องรับรองผล
ค่ะ
การเลือกตั้งสสสองครั้งในอดีตที่มีการ ถูกประกาศเป็นโมฆะนะครับคือสอง เมษายนสองห้าสี่เก้ากับสองกุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ดเนี่ย ไม่ใช่กกตไม่ประกาศผลหรือกกตประกาศเองเป็นโมฆะนะครับ
ครับ
คนประกาศว่าเป็นโมฆะเนี่ยคือศาลรัฐธรรมนูญ กกตเป็นคนจัดเลือกตั้งเองครับ มันจะโมฆะได้ยังไง เขาต้องจัดให้สำเร็จครับมันเป็นเรื่องของว่าถ้าใครโกงใครทำผิดก็ตัดออก
อืม
ใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ประกาศ
ครับ
อันถูกไหมฮะมีเจ้าที่คนไหนทำทุจริตก็ต้องจัดการตามกฎหมายไป
ครับ
ใช่ไหมครับ คือเราต้องแยกแยะนะว่าคนที่ประกาศเนี่ย ว่าเป็นโมฆะในสองครั้งที่ผ่านมาในการเลือกสสเนี่ยปีสี่เก้าห้าเจ็ดคือศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
กกตเขาไม่ประกาศไม่ได้ นะครับคนไหนทุจริตก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องตัดออกไป
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าการเลือกตั้ง เอ่อไม่ถูกต้องต้องเลือกใหม่เป็นไปไม่ได้เลยครับกกตไม่มีอำนาจนี้
ครับ ครับ
ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือกกตเขา ผมสรุปนะครับ
ครับ
กกตเขารอดูหลักเขาขอหลักฐานเพิ่มนั่นแหละแล้วเชื่อว่าถ้ามีเพียงพอเนี่ยเขาจะสอยบางคนออกก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยเขาจะไป สอยที่หลัง นะครับถามว่าตรงนี้จะอีกกี่สัปดาห์
ค่ะ
ก็ไม่ทราบได้ชัดได้ นะครับแต่เชื่อว่าคงจะไม่นานเกินไป
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าก็ถูกสังคมจับตาดูอยู่แล้วข้อสำคัญคือ มันเป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอำนาจของสวชุดปัจจุบันที่อยู่ต่อนี่แหละแล้วเรื่องที่มันคู่ขนานกันเนี่ยก็คือเรื่องของ เอ่อการทำงานของคณะกรรมาธิการของสวชุดเนี้ยที่จะคู่ขนานกัน นะครับแล้ว ดังนั้น สิ่งที่กกตท่านควรต้องพึงกระทำข้อเสนอแนะผมนะครับ
ครับ
ท่านประกาศออกมาดีกว่าครับ ว่าท่านจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่ แล้วท่านจะประกาศรับรองผลถ้า
อืม
ครับ
แบบนี้จะเป็นที่สบายใจต่อทุกฝ่ายครับสวที่เป็นว่าที่หรือสวชุดปัจจุบันจะได้ไม่มีปัญหาข้อมาโต้เถียงกันแบบนี้
ครับ
แล้วอะไรที่แบบไม่ควรทำ นะครับสวชุดปัจจุบันท่านจะได้ทราบด้วย
ครับ ครับเอาละครับช่วงนี้รบกวนอาจารย์ปริญญาเท่านี้นะครับขอบพระคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ